ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เดินทางมาหาปู่หนูเดือนชัยเนาะค่ะ พี่น้องคะ ตามต่อเนาะค่ะ หลังที่เลขเข้า 78 เข่งๆ ค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับ FC คอมเมนต์เนาะค่ะ ที่ด่ามาเนาะค่ะ ว่าเลขออกค่อยลงเนาะค่ะ ให้กลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะเด้อ คลิปของวิดีโอเนาะค่ะ ปู่หนูเดือนชัยเขียนให้กับมือเนาะค่ะ พี่น้องคะ สิได้เห็นว่าเลขเข้าหรือบ่เข้าค่ะ พี่น้องคะ ก่อนสิคอมเมนต์ด่ามาว่าเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องคะ กลับว่าทางช่องนี่แหละค่ะ ว่าเลขออกแล้วค่อยลงเนาะค่ะ ให้กลับไปเบิ่ง ถ้าบ่มีอีหลียอมให้ด่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็ให้เข้าไปเบิ่งไปชมก่อน ว่าวิดีโอนั้นเฮาได้ลงบ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก่อนสิคอมเมนต์มาว่าครูบาอาจารย์เพิ่น หรือว่าไผกะอย่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีของแท้ แล้วบ่มีหลักฐาน ทางช่องสิบ่ว่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ให้เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อ สำหรับทุกคลิปที่เฮาลงเนาะค่ะ คือคลิปของแม่ชีก็คือกัน ลงตั้งแต่วันที่ 15 ตอนเช้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ให้เข้าไปเบิ่งในวันที่ 15 เนาะค่ะ ก่อนเลขออกของแม่ชีไสยะ บุกกองฉลากได้ 78 ออก 78 ล่างเนาะค่ะ ให้เข้าไปเบิ่งย้อนหลังค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนสิคอมเมนต์มาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณ FC แฟนช่อง ที่ได้เห็นคลิปก็ว่าแคปไว้แล้ว แม่บ่ได้ซื้อ แคปไว้แล้วบ่ได้ซื้อ จังซี่ก็ยังว่าดีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ว่าเฮาเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ก็เห็นหลายๆ ท่านเพิ่นก็เห็นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ผู้บ่เห็นนี่พอพิจารณาเจ้าของอยู่เด้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็บ่เป็นหยัง ลางเทื่อคลิปเพิ่นอาจสิเด้งแน่บ่เด้งแน่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ บางท่านกดกระดิ่งไว้ก็สิเด้ง แต่ว่าบางท่านบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ มันก็บ่เด้งบอกเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อ สำหรับผู้บ่เห็น งวดนี้ว่ากันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็คือกัน สำหรับ FC แฟนช่องเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้แอดก็มาตามต่อของปู่หนูเดือนชัยหลังเข้า 78 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตามเลยตะกอต่องวดเนาะค่ะ สิบ่ได้ว่าบ่เห็นคลิปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ บัดนี้ก็แอดก็สิหาปัจจัยเนาะค่ะ มาซอยปู่เพิ่นเนาะค่ะ ห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดไว้ไกลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สี่ห้าห้อง แต่ว่าไกลเกินไปเนาะค่ะ แต่สำหรับทางบ้านเพิ่นนี่ยังบ่มีห้องน้ำพอห้องค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ก็เลยว่าบอกฮานอยก็เป๊ะ บอกลาวก็เป๊ะเนาะค่ะ โอ้ย มาเฮ็ดห้องน้ำซอยกูได้หน่อยว่าซั่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็ลองซอยกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดโชคได้มานำลาวก็มาซอยกันเฮ็ดห้องน้ำให้ลาวจักห้องก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สำหรับปู่หนูเดือนชัยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับฮานอยก็เป๊ะ ลาวก็เป๊ะอยู่เด้อของเพิ่นค่ะ พี่น้องค่ะ งวดนี้ก็สิไปฟังปู่เว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าได้ตัวใดต่องวดแน่ค่ะ พี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยจ้า
พรนะ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ข้าพเจ้ากับผมปู่เดือนชัยนะจ๊ะ บทบาทพระคาถาธรรมนี้ ถ้าคนฟังไม่เป็นเหมือนกระด้นกระเดา บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาใน TikTok ปู่เดือนชัยคนหล่อในเฟซในไลน์ปู่หนูเดือนจ้าปู่เดือนชัยจะปู่หนูเดือนชัยจ้าสร้างสุระจ้านั่นคือเฟซใช้ประจำ อรหันโตมะอะอุเตมินะมาตาอุปริยติข้าพเจ้าพูดแล้วเสกแล้วบางทีจะให้ข้าพเจ้าว่าใหม่ปรมาตันกับผมร่างสังขารนี้ว่าใหม่มันจะไม่ซ้ำคำเก่านี้มันเป็นธรรมบรรลุทุกภาษาจะเป็นบทบาทพระคาถาธรรมพระคาถาไกลคือกันกุ๊ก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 อันนี้มาจากกุกุสันโธโกนาคมโนศีลธรรมพระพุทธเจ้าที่สวดว่าพุทโธพุทโธพุทโธนั้นก็มาจากศีลธรรมพระพุทธเจ้า นะโมอิมินาสการเรนะตังบุตังบูชามิอันนี้ก็มาจากศีลธรรมพระพุทธเจ้า ขึ้นพุทโธ อริยตารงพุทโธ อริยติอิมโตอิติปิโสสัพไปอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนพุทโธธัมโมสังโฆอันนี้ล้วนแต่ศีลธรรมอริยตาสุปฏิเรียกว่าจิตปญาณญาณสัมผัสทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นเราคือร่างสังขารเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นผู้หญิงผู้ชายโอ้ยโหไทยกับประสัตอริยตาสุปเตียนผู้เรียนใช่เป็นคนโบราณอริยตาสุปตัมทำทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างทั้งถูกทั้งผิดเฮ็ดมาแล้วทำมาแล้วอริยตาสุปแตงผู้เรียนชัยไม่ใช่ดาราแก่เป็นผู้แสดงผู้เรียนชัยไม่ใช่เจ้าของกองสลากแต่ศีลธรรมพาเขียนพาขีดก็เห็นแต่ใช่หลักฐานเขาให้ดูแล้ว765น้องชมพู่ที่ผ่านมารถคันนั้น1764ที่ไปน้องชมพู่ก็ออกแล้วออกอีกฮานอยลาวไทยคันใหม่ก็1516อริยันโตโสปการยติมาวันนี้ พรพารวยเอ๋ยและลูกหลานทุกคนทุกท่าน FC ทั้งหลายอริมาตาความเชื่อความศรัทธาไผมันเราท่านทั้งหลายอย่าทะเลาะกันเลยลดทิฏฐิเถิดอรมตาพุทธชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงพระเจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมจิตถึงท่านทั้งหลายผู้มีคุณอริมาไตใครเคยตักบาตรจังหันร่วมกินทานร่วมผ้าป่ากฐินอรมตาสมัยบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่อรมไตผู้ใดเคยประมาทปู่เรียนชัยอยู่ปู่เรียนชัยขอโหสิกรรมถ้าผู้ใดมองทางผิดอริยตาดุอริยตาดุด่าว่ากล่าวในทางไม่ถูกไม่ต้องเคยด่าเคยสาปเคยแช่งปู่เรียนชัยปู่เรียนชัยก็ไม่ขอเอาอะไรทั้งสิ้นขอปรมาตาสุปตมอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่ว่าอดีตชาติจนผ่านมาจนปัจจุบันรูปใดนามใดเราจะเป็นนาคราชเป็นศรีสุโตเป็นพุทธจรินเป็นอะไรได้หมดอรมตัมในดวงธรรมแต่สังขารเราออกมาจากพ่อจากแม่ลอดดากลอดก้นมาเด้อพ่อแม่เลี้ยงกระหวังเพิงกินแห้งอรมตาเราอยู่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือน 10 เดือนอรมตอกเราออกมาตาเราก็ไม่เห็นเมื่อเจ้ามาเจ้าอะไรมาด้วยเมื่อเจ้ามาตัวเปล่าก็กลับไปตัวเปล่าเป็นเจ้ามาถูกต้องนะมะพะทะคือธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟ อะไรมาตาทุกคนเกิดมาพ่อแม่ก็บอกว่าให้ทำมาหากินอริยตะสุปตาปัญญาดีปัญญาเลิศปัญญาประเสริฐเกิดด้วยปัญญาศีลทานภาวนาศีลสติสมาธิปัญญาศีลธรรมก็อยู่กับพวกเราท่านอยู่ที่ใจนี่แหละวัดก็วัดที่ตาเราเห็นรูปวัดก็วัดที่หูเราได้ยินเสียงพิจารณาญาณทั้งหลายทั้งปวงอย่างงมงายเรียนแล้วอย่าหลงเรียนแล้วอย่าโลภให้มีสติอริยตาสุปตุนเมื่อบุญเราถึงกันแล้วไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดประเทศใดคนใดท่านใดบ้านใดหมู่ใดพ่อใดแม่ใดต่างคนต่างอาศัยผู้อื่นมาเกิดต่างคนต่างอาศัยผู้อื่นมากินไม่ว่าเหรียญเนนทีฆราวาสญาติโยมภิกษุสงฆ์อรมตาเราท่านทั้งหลายอาศัยผู้อื่นมาเกิดอาศัยผู้อื่นมากินมาทำมาทานมิฉะนั้นแล้วอย่าประมาทอริยตาสุปไตยถ้าปู่เรียนชัยผิดต่อท่านทั้งหลายขออโหสิกรรมให้ปู่เรียนชัยด้วยข้าพเจ้ากับผมขน่อยเลี่ยนมาจังสีเด้อพี่น้องอริยตายขอบใจขอบคุณ พร พารวยทั้งคณะปรมาตาที่ถ่ายทำอริยตาสุปตองช่องของเธออรมไตยขอให้ไปทางดีการบ้านการเมืองให้พิจารณาเวลาเขาขากันแจงกันออกเข้าให้ตำรวจเอาไปไว้เนี่ยอรมตังโกสิเลนไปหอดเขาแล้วเบิดหลับอรมตะสุปเตเหมือนกับหนังนั่นแหละตำรวจมาทีหลังกรมตีเขาตีกันนาห้านจนที่ตายแล้วอรมตะสุปตีปะเขาหนีเบิดบัดตำรวจมาผู้ใดล่ะอยู่ใส่หลังอรมตะสุปตันมันเป็นเช่นนั้นแหละอริยโตโสปเตียนปู่เรียนใจขอพูดตรงๆว่าฉันรักเธอ love me love my dog อริยวตาทุกรูปทุกคนรักปู่เรียนชัยอย่ารักขโมยรักน้อยๆให้รักนานๆให้ได้กินทานร่วมกันตอนมีชีวิตอยู่ถ้ารักเมตตาต่อกันและกันปฏิบัติธรรมไปเถิดก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์อริยตาอริยโตโสปตองพี่น้องอย่าทะเลาะกันครอบครัวใดอย่าทิฐิต่อกันลดทิฐิลงรถเก๋งรถเบนซ์รถปิกอัพรถอะไรเราก็ซื้อได้ถ้าเราลดทิฐิต่อกันสามัคคีปองดองจะเกิดขึ้นพุทธชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านวัดโรงเรียนทรงพระเจริญอริยตะสุปเตเวสปตาวพวกข้าพเจ้ากับผมขน้อยพระรมไตรขอกราบไหว้ผู้มีคุณทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นศีลธรรมพระพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ข้าพเจ้าขอกราบขอไหว้วัดกับเขาเราก็กินกระซ้ำหัวมันต่อผู้เรียนใช่อรมตะชีวิตที่เหลือขอมีความสุขความเจริญงวดนี้ต่องวดให้ไปเลยนอยลาวไทยเมื่อแรกก็ฟาดรวดสองโตสามโตอริยตนส้นมนกริยตะสุปตอต่องวดไทยไปแล้วใต้เป็นใต้นะโม
สาธุ
ได้หมดนั่นแหละ
มันบ่ค่ะปู่
มันเป็นลักษณะแบบนี้ลูก
อืม
เวลาดวงธรรมเพิ่นลงสิไปก็สวดนี่ล่ะไปเองพุทโธพุทโธพุทโธทุกภาษา
ค่ะ
เรียนธรรมนี่เพิ่นบ่เป็นธรรมเปรตธรรมปลอมเด้ บ่เป็นธรรมม่านเด้ธรรมนี่ธรรมเป็นกลางให้เฮาเป็นกลางวางโตเป็นกลางเดี๋ยวต่อไปสิเว้าแล้วต่อไปสิว่าเฮาอยู่กลางกันบ่อันนี้ก็แย่เข้ามานี่แย่เข้ามาคือกอไผ่นั่นล่ะมันออกนอแสกออกมามาซั่นนอน้อยนอใหญ่นะพระคาถาก็ต่างคนต่างมีพระคาถาดีก็ต่างคนต่างใส่ไผเรียนได้ก็เป็นดี
ค่ะ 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 ค่ะ
ก้อนฉี่ซี่กับก้อนน้อยก้อนใหญ่นั่นน่ะก้อนฉี่ซี่กับก้อนแขนก้อนแหลวบุญไผเฮ็ดไผได้เห็นบ่
ค่ะ
บาปไผบุญมันเนี่ย หัวทอกำปั้นกับหูบาปหูบุญที่ได้เห็นว่ากัน
ค่ะ
ถือศีลหาภาวนาหัวไก่ตัวใหญ่มาต้มตัวน้อยแจงแรงไปอุโปบางหันไปลงหันไปลงนี่หันพระก็คือกันไปลงอุโบสถว่าสิหมดกรรมบ่หมดดอกพร
ค่ะ
กรรมเฮามาตั้งแต่ออกจากท้องแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามื่นตาบ่ได้เพิ่นสอนเฮาฮู้จักครูบาอาจารย์มันก็สอนเฮาจังฮู้จักกอไก่ฮอดฮอดโฮก ปู่จึงสวดไป
ค่ะ
นะมันเป็นลักษณะแบบนี้ทำบ่สิไปเองบาดผู้ใดมากอบผู้เรียนใช่ก็เชิญ
ค่ะ
ของไผของมัน
ค่ะ ของแท้บ่มีก๊อบ
แม่นอีพ่อก็เลยว่าเฮ็ดคือเพิ่นอย่าเฮ็ดคือเพิ่นเด้อหนูเดือนเอ้ยทำคือเพิ่นก็อย่าทำคือเพิ่นเด้อลูกกินคือเพิ่นก็อย่ากินคือเพิ่นเด้อลูกนอนคือเพิ่นก็อย่านอนคือเพิ่นว่าโง่อย่าอวดฉลาดได้หนูเดือนว่าให้ฉลาดแจ้งโง่จังสิมีผู้บอกผู้สอนเพิ่น ก็เลยเฮ็ดทำคือผีบาทำส่งแต่จังซั่นเนี่ยก็ทำท่าตดเนี่ยขี่เนี่ยให้เขารังเกียจเขาหนีเขาสนุกปฏิบัติเอาเนาะมันเป็นจังซั่นเด้อพ่อ
อืม คลิปสองของแท้ไม่มีก๊อบ ค่ะปู่
เด้ออันนี้บอกสู่กันฟังเด้อ FC ถ้าเฝ้าผิดก็หัวสิกรรมเด้อเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ปราชญ์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้ปราชญ์ก็ยังมีพลาดดอกผู้เรียนใช้กับพลาดมาแล้วบาดนี้ผ้ารวยเด้อบาดนี้
ค่ะ ค่ะ
พรผ้ารวยมาแล้วหนูเดือนนี่สิผ้ารวยสาธุ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ แต่เนาะปู่เนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่อยากเดินทางมาเนาะค่ะบ่ว่าสิอยากขายที่ขายทางปู่ก็ยังซอยอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อก็เฮ็ดคุอย่างค่ะที่ FC เดือดร้อนเนาะปู่
แม่น
ค่ะก็ซอยเหลือทุกอย่างทุกด้านคือกันค่ะ
อยากทักอยากถามเป็นยังไง
ค่ะ
จังสันจังซี่ได้หมดนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลงหน้าดาบท่องบ่เฮ็ดได้เฮ็ดบ่เปลี่ยนเหม็นขี้ฮ่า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 
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแนวอื่นเฮ็ดเบิดอยู่แม่นบ่ปู่
เฮ็ดบ่อยู่กันหน้าดาบท่องบ่เอาไปให้จานแม่นบุญบ่เอาน้ำเอาน้ำ หาเขาตดใส่เฮ็ดจังได๋หั่น ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย
ค่ะ
เอาว่าไปพ่อน
ค่ะจังใดก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง Porn พารวยสู่พารวยพร Channel เจ้าค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุอาสาดีเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุผู้สุคน ข้าพเจ้ากระผมเพียงแต่ว่าเป็นผู้ปราบผู้เว้าธรรมลุบันดาล เหมือนกระดนเหมือนกระเดาสวดไปเพิ่นว่าว่าไปทุกภาษาคือบทบาทพระคาถาธรรมพระใหญ่ธรรมฝันสอนไว้ผู้เรียนก่อนเรียนหลังกับพิจารณาญาณเด้อผู้ได้ยินได้ฟังก็สิเอาตะเลขหลายล่ะอริยตะสุปฏิสมพ่อเอากระจังเอาสมพ่อแมนกระจังแมนเด้อผู้เรียนใช่กับผู้หูคือกันกันหูก็สิซื้อเอาเองอะละ พรขอมา Porn พารวยขอมาปู่ก็จัดให้แล้วต่องวดขอให้ทุกท่านทุกคนลุหมดหนี้ธกสหมดหนี้ธนาคารหมดหนี้เงินล้านหมดหนี้ที่ยืมเข้ามาลอยแล้วเท่านั้นเท่านี้เด้อหมดหนี้ธนาคารหมดหนี้ค่างวดรถเด้องวดสิมาเป๊ะเป๊ะอย่าลืมปู่เดียนใช่เด้อมองสีขี่กับท่านมีโยสาธุ
สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนเอฟซีแฟนช่องต่องวดเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ 608 908 ค่ะ แต่ปู่เขียนให้พยายามพิจารณาเอาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ บางเทื่อมันก็สิออกจังซี่เลย บางเทื่อมันก็สิออกนำจังซี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คันแม่นแอดเบิ่งก็สิเป็น 936 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ ซอยกันพิจารณาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ ก็จังใดก็ให้ใส่ความพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ว่ามักบ่เนาะค่ะ ถ้ามักก็จัดจวดจวดไปโลดค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขค่ะ พี่น้องค่ะ ในโลกนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ บางเทื่อก็เข้าตรงเป๊ะๆ เนาะค่ะ บ่เก่งปานใดแต่เข้าตรงเป๊ะก็มีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะ คอมเมนต์ดีๆ น้อมรับเอา คอมเมนต์บ่ดีก็ขอให้ย้อนกลับไปหาผู้คอมเมนต์มาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ